ในโลกที่เรื่องคอร์รัปชันยังคงเป็นปัญหาสั่นคลอนความเชื่อมั่น การมีประเทศที่โปร่งใส ปราศจากการทุจริต ย่อมเป็นรากฐานสำคัญของความเจริญก้าวหน้า และความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน แล้วประเทศเหล่านั้นอยู่ตรงไหนของโลกกันบ้าง วันนี้เราจะมาเปิดเผย เจ็ด ประเทศที่ถูกจัดอันดับว่ามีการคอร์รัปชันน้อยที่สุดในโลก ประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยองค์การเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ Transparency International ครับ หนึ่ง เดนมาร์ก เก้าสิบ คะแนน ประเทศนี้ขึ้นชื่อเรื่องความไว้วางใจในภาครัฐสูงมาก ประชาชนมั่นใจในระบบยุติธรรม และหน่วยงานของรัฐที่ทำงานอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ สอง ฟินแลนด์ แปดสิบเจ็ด คะแนน เป็นอีกหนึ่งประเทศนอร์ดิกที่โดดเด่นเรื่องธรรมาภิบาล กฎหมายที่เข้มแข็ง และการที่ภาครัฐเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย สาม นิวซีแลนด์ แปดสิบห้า คะแนน ประเทศหมู่เกาะแห่งนี้มีระบบการตรวจสอบที่เข้มงวด กฎระเบียบที่ชัดเจน และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลสูงมาก สี่ นอร์เวย์ แปดสิบสี่ คะแนน แม้จะมีทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลอย่างน้ำมัน แต่การบริหารจัดการอย่างโปร่งใสและมีธรรมาภิบาล ทำให้ความมั่งคั่งถูกใช้เพื่อประโยชน์ของสาธารณะอย่างแท้จริง ห้า สิงคโปร์ แปดสิบสาม คะแนน เป็นประเทศในเอเชียเพียงไม่กี่แห่งที่ติดอันดับต้นๆ ด้วยนโยบายที่เข้มงวด การลงโทษที่เด็ดขาด และการให้ค่าตอบแทนที่สูงแก่เจ้าหน้าที่รัฐเพื่อป้องกันการทุจริต หก สวีเดน แปดสิบสอง คะแนน ประเทศที่มีวัฒนธรรมเปิดเผยข้อมูลที่หยั่งรากลึกมานาน ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลของรัฐได้ง่าย และมีช่องทางการร้องเรียนหากพบเห็นการทุจริต เจ็ด สวิตเซอร์แลนด์ แปดสิบสอง คะแนน ขึ้นชื่อเรื่องระบบการเมืองที่มั่นคง ประชาธิปไตยโดยตรงที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม และกฎระเบียบที่เข้มงวดในภาคการเงิน จะเห็นได้ว่าประเทศเหล่านี้มีจุดร่วมเดียวกันคือ การมีสถาบันที่เข้มแข็ง กฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ การเปิดเผยข้อมูลที่โปร่งใส และที่สำคัญที่สุด คือความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อภาครัฐ และเมื่อมองมาที่ประเทศไทยของเราในปี สองพันยี่สิบสาม เราได้ สามสิบห้า คะแนน และอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยแปด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายครั้งใหญ่ด้านความโปร่งใส ที่ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของประเทศเราครับ